เมื่อคืนนี้ผมอ่านข่าวแล้วต้องอุทานออกมาเลยว่า โอ้โห เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ผู้นำอเมริกาคนหนึ่งออกมาโพสต์เอง ยอมรับเองแบบไม่อ้อมไม่เลี่ยงไม่หลบ ว่าถ้ากำแพงภาษีที่ตัวเองเคยผลัก เคยดัน เคยใช้เป็นไม้ตาย ถูกศาลสั่งยกเลิกเมื่อไหร่ ระบบเศรษฐกิจอเมริกามีสิทธิ์พังครืน ไม่ใช่แค่สะดุดนะ แต่ถึงขั้นเรือแตกกลางทะเลกันเลยทีเดียว ใช่ครับ ผมพูดถึงโดนัลด์ ทรัมป์ชายที่ขึ้นชื่อเรื่องปากไวใจร้อน และชอบพูดตรงแบบไม่แคร์ใคร คราวนี้เขาโพสต์ยาวเหยียดระบายอารมณ์แบบคนอัดอั้น บอกชัดเจนว่า ถ้าศาลตัดสินว่ากำแพงภาษีที่เขาใช้กดดันการค้าทั่วโลกนั้นผิดกฎหมาย อเมริกาจะโดนบังคับให้คืนเงินภาษีจำนวนมหาศาล และเขาพูดประโยคหนึ่งที่ทำเอาคนทั้งโลกสะดุ้ง ไม่มีเงินจะจ่ายคืน ฟังแล้วเป็นยังไงครับ อึ้งไหมลมแทบจับไหม นี่ไม่ใช่คำพูดของชาวบ้านหน้าปากซอยนะ นี่คือคำพูดจากคนที่เคยคุมงบประมาณประเทศมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก ยอมรับแบบโต้งๆว่า ถ้าต้องคืนเงินจริง ระบบการเงินจะปั่นป่วนทันที บริษัทจะโกลาหล ท่าเรือจะวุ่น ตลาดจะสั่น คนทำงานจะหนาว กำแพงภาษีที่ว่ามานี้ไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขบนกระดาษ มันคือเงินที่เก็บจากของนำเข้าแทบทุกชิ้น ตั้งแต่เหล็กรถ เครื่องใช้ไฟฟ้า ไปจนถึงวัตถุดิบในโรงงาน เงินก้อนนี้ถูกเอาไปอุนบ เอาไปหมุน เอาไปประคองระบบ ถ้าวันหนึ่งต้องควักคืนพร้อมกัน ถามหน่อยเถอะ ใครจะไหว ทรัมป์รู้ดีว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่แพ้คดี แต่มันคือการเปิดฝาหม้อความจริง ว่าอเมริกาเองก็ใช้เงินล่วงหน้า ใช้เครดิตอนาคต เอาภาษีมาเป็นอาวุธทางการเมือง ถ้าศาลฟันธงว่าทำแบบนั้นไม่ได้ ไม่ใช่แค่เขาหน้าแตก แต่ทั้งระบบต้องรับแรงกระแทก และตรงนี้แหละที่มันน่ากลัว เพราะเมื่อผู้นำเริ่มออกมาพูดด้วยน้ำเสียงร้อนรนโวยวายลนลาน เหมือนคนรู้ว่ามุมอับกำลังมา แปลว่าเกมนี้เดิมพันสูงจริง ไม่ใช่แค่ศักดิ์ศรี แต่คือเงิน คือเสถียรภาพ คือความเชื่อมั่นของทั้งโลก ลองคิดดูนะครับ ถ้าอเมริกาสะดุดจริง เงินจะไหลป่วนแค่ไหน ราคาสินค้าจะกระเพื่อมแรงขนาดไหน ดอกเบี้ยค่าเงิน การค้า ทุกอย่างโยงกันหมด เหมือนโดมิโนตัวใหญ่ล้ม แล้วตัวอื่นไม่มีทางยืนอยู่ได้ แต่ในวิกฤตแบบนี้มันก็ไม่ใช่แค่ความกลัวอย่างเดียว มันคือสัญญาณเตือนว่าโลกกำลังเปลี่ยน จากยุคที่ใครเสียงดัง ใครถืออำนาจจะทำอะไรก็ได้ เข้าสู่ยุคที่กติกาศาลและความน่าเชื่อถือ กลายเป็นตัวตัดสินจริง ๆ ประเทศที่อ่านเกมออก ประเทศที่ไม่เลือกข้างแบบหัวร้อน ประเทศที่รู้จักยืนให้มั่น วางตัวให้ถูก อาจไม่ได้รับแรงกระแทกเต็มหน้า แต่อาจกลายเป็นที่พักของเงิน ของโรงงาน ของโอกาสใหม่ เรื่องนี้ยังไม่จบ คำตัดสินยังมาไม่ถึง แต่แค่ผู้นำอเมริกาออกมาพูดแบบนี้ก็พอจะบอกเราได้แล้วว่า พายุลูกใหญ่กำลังก่อตัว ใครตั้งหลักทัน มีสติพอ คนนั้นอาจไม่ใช่เหยื่อ แต่อาจเป็นคนที่เลือกทางได้ก่อนใคร เฮ้ย ฟังดีๆนะเรื่องนี้ มันไม่ใช่แค่ทะเลาะกันในศาลธรรมดา นี่มันคือฉากที่กฎหมายกำลังยกมือขึ้นท้าทายอำนาจแบบตรงหน้า โอ้โห แค่คิดก็ขนลุกแล้ว เรื่องมันเริ่มจากคำถามง่ายๆ แต่โคตรแรง ผู้นำประเทศมีสิทธิ์ตั้งกำแพงภาษี เรียกเงินจากทั้งโลกโดยไม่ต้องผ่านใคร ไม่ต้องถามใคร ได้จริงหรือเปล่า หรือสุดท้ายต้องกลับมานั่งฟังคำพิพากษาจากคนในชุดครุย และคนที่ออกอาการเดือดสุดในเรื่องนี้ก็คือโดนัลด์ ทรัมป์เขารู้ดีว่าถ้าศาลฟันธงว่าสิ่งที่เขาเคยทำไม่ถูกต้อง มันไม่ใช่แค่แพ้คดีนะ แต่มันคือการเปิดประตูให้บริษัททั้งโลก แห่กันมายื่นมือขอเงินคืน ขอค่าชดเชยแบบไม่เกรงใจใคร คิดภาพตามนะครับ เงินภาษีที่เก็บมาเป็นปีเป็น10 ปี เงินที่เอาไปหมุนงบ เอาไปอุดรูรั่ว เอาไปเลี้ยงระบบ ถ้าวันหนึ่งศาลพูดคำเดียวว่าต้องคืน โอ้ย แค่นั้นแหละ เสียงแตกทั้งกระทรวง บริษัทที่เคยกัดฟันจ่าย วันนี้ยิ้มมุมปากบอกว่าถึงเวลาทวงคืนแล้ว ท่าเรือที่เคยแน่นอาจกลายเป็นจุดนับสตางค์ย้อนหลัง เจ้าหน้าที่รัฐที่เคยชี้นิ้วสั่ง อาจต้องนั่งกุมหัวคิดบัญชีย้อนหลังเป็นกอง นี่แหละที่ทรัมป์ถึงร้อนรน ถึงโพสต์เดือดโพสต์แรง พูดเหมือนคนเห็นปลายเหวอยู่ตรงหน้า เพราะถ้าศาลตัดสินจริง มันจะกลายเป็นบรรทัดฐานทันทีว่า ต่อไปนี้ใครจะใช้อำนาจต้องคิดหน้าคิดหลัง ไม่ใช่อยากเก็บเงินใครก็เก็บได้ และที่น่ากลัวกว่านั้นไม่ใช่แค่เงินที่ต้องคืน แต่คือความเชื่อมั่น เพราะเมื่อกฎหมายเริ่มย้อนถามอำนาจ ตลาดจะเริ่มถามกลับว่า แล้วข้อตกลงที่เคยเซ็นมันยังมั่นคงอยู่ไหม กติกาที่เคยเชื่อยังศักดิ์สิทธิ์อยู่หรือเปล่า เงินไม่ชอบความไม่แน่นอน นักลงทุนไม่ชอบอาการลนลาน แค่ผู้นำออกมาพูดว่าไม่มีเงินจ่ายคืน โอ้ย แค่นั้นก็พอแล้ว ใจคนเริ่มสั่นมือ เริ่มกำเงินแน่น คิดคำเดียว ถอยดีไหมวะ แต่เรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ด้านมืด มันคือสัญญาณว่าโลกกำลังเปลี่ยนจริง ๆ จากยุคที่ใครเสียงดัง ใครถือไม้ใหญ่จะทำอะไรก็ได้ เข้าสู่ยุคที่กติกาเริ่มทวงศักดิ์ศรีคืน ศาลไม่ใช่ตัวประกอบ แต่เป็นเวทีตัดสินชะตาระบบทั้งใบ ใครอ่านเกมออก ใครไม่ตื่นตระหนก ใครไม่รีบวิ่งตามเสียงดัง จะเริ่มเห็นว่าในความวุ่นวายแบบนี้ มันมีพื้นที่สำหรับคนที่ยืนมั่น ยืนถูกจุด พร้อมรับแรงสั่นสะเทือนแล้วใช้มันเป็นแรงส่ง ศาลยังไม่พูดคำสุดท้าย แต่แค่บรรยากาศแบบนี้ก็พอจะบอกได้แล้วว่า เกมนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันกำลังค่อยๆ ไหลจากห้องพิจารณาคดี ลงมาสู่ชีวิตคนธรรมดาแบบที่ไม่มีใครหลบได้ทันถ้าไม่ตั้งสติ โอ้โห ตรงนี้แหละที่หลายคนฟังแล้วอาจจะยังไม่สะดุ้ง แต่ผมบอกเลย ถ้าเข้าใจจริงจะร้องเฮ้ยออกมาเอง เพราะกำแพงภาษีที่เขาทะเลาะกันในศาลมันไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องตัวเลขลอยๆ มันคือของแพงที่เราซื้อทุกวัน คือค่าครองชีพที่กัดกินเงินในกระเป๋าแบบเงียบๆ หลายคนยังคิดว่าภาษีเป็นเรื่องของรัฐบาล เป็นเรื่องของบริษัทใหญ่ เป็นเรื่องของนักการเมือง ผมขอพูดตรงๆเลยนะ คิดแบบนี้คือพลาดหนักมาก เพราะคนที่จ่ายจริงไม่ใช่รัฐบาล ไม่ใช่ผู้นำ แต่คือคนซื้อของ คนใช้ของ คนทำมาหากินอย่างเราๆนี่แหละ ลองนึกภาพง่ายๆ เรือขนของลำหนึ่งแล่นเข้าอเมริกา โดนเก็บเงินเพิ่มทันที ใครจ่าย บริษัทนำเข้า บริษัทจะทำยังไง ก็ต้องบวกเพิ่มในราคาสินค้า สุดท้ายใครควัก โอ้ย ก็คนเดินเข้าร้านนั่นแหละ ของชิ้นเล็กๆ ที่เคยราคานี้ แพงขึ้นแบบไม่รู้ตัว ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องอธิบาย แต่เงินในกระเป๋าหายจริงนี่แหละ ผลของกำแพงภาษีมันไม่ตะโกน แต่มันกัดกิน และพอกำแพงภาษีถูกใช้เป็นอาวุธ บริษัทก็เริ่มขยับโรงงาน เริ่มมองหาทางหนี ใครจะไปทนจ่ายแพงตลอด ใครจะยอมให้ต้นทุนบวมจนกำไรหาย ของที่เคยผลิตที่เดิมเริ่มย้าย ย้ายไปที่ที่มั่นคงกว่า ย้ายไปที่ที่กติกาชัด ย้ายไปที่ที่ไม่ตื่นเช้ามาแล้วโดนเก็บเพิ่มอีกด่าน โอ้ย โรงงานไม่ได้ย้ายเพราะรักใคร มันย้ายเพราะกลัวตาย ตรงนี้แหละที่เรื่องมันเริ่มใหญ่ เพราะเมื่อโรงงานย้าย งานก็ย้าย เงินก็ย้าย ความเจริญก็ย้าย เมืองที่เคยคึกคักอาจเงียบ พื้นที่ที่เคยเป็นทางผ่านอาจกลายเป็นจุดศูนย์กลางใหม่ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้นำบางคนถึงกลัวศาล กลัวการถูกสั่งยกเลิกกำแพงภาษี เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินคืน แต่มันคือการยอมรับว่าที่ผ่านมา ใครบางคนผลักต้นทุนไปให้ประชาชนแบก โดนัลด์ ทรัมป์ถึงออกอาการแรง ถึงพูดเหมือนคนเห็นภาพอนาคตแล้วไม่สวย เพราะถ้าศาลบอกว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดไม่ถูกต้อง มันจะย้อนถามทันทีว่า แล้วใครจ่ายแพงมาตลอด ตลาดไม่ชอบความไม่แน่นอน โรงงานไม่ชอบกติกาที่เปลี่ยนทุกเช้า นักลงทุนไม่ชอบเสียงโวยวาย พอผู้นำเริ่มออกอาการลน โอ้ย สัญญาณมันชัดว่าระบบกำลังสั่นจริง แต่ในความสั่นนี้มันก็มีคนได้ประโยชน์ พื้นที่ที่นิ่ง พื้นที่ที่กติกาชัด พื้นที่ที่ไม่ตะโกนแต่ทำงานจริงจะเริ่มถูกมองใหม่ ใครที่เตรียมตัวไว้ ใครที่เข้าใจว่าภาษีไม่ใช่เรื่องบนหัวข่าว แต่คือเรื่องในจานข้าว จะเริ่มมองเห็นว่าเกมนี้ไม่ได้มีแต่คนแพ้ มันมีคนที่รอรับของที่ถูกย้ายออกมาด้วย โลกกำลังเปลี่ยนไม่ใช่ด้วยเสียงปืน ไม่ใช่ด้วยรถถัง แต่ด้วยตัวเลขเล็ก ๆ บนใบภาษี ใครฟังทัน ใครคิดทัน คนนั้นจะไม่โดนกลืน แต่จะยืนอยู่ในจุดที่ลมพัดแรง แล้วใช้มันพยุงตัวเองขึ้นไปได้ โอ้โห ตรงนี้แหละเรื่องมันเริ่มโคตรเข้ม ถ้าฟังแค่ผิวเผินจะคิดว่าแค่ทะเลาะเรื่องภาษี แต่ถ้าขุดลึกลงไปจะเห็นเลยว่า นี่คือการย้ายบ้านครั้งใหญ่ของโรงงานโลก ย้ายกันแบบไม่ส่งเสียง แต่สะเทือนทั้งแผ่นดิน ลองคิดภาพนะ โรงงานหนึ่งสร้างมา 10-20 ปี มีคนงาน มีเครื่องจักร มีถนน มีเมืองคอยเลี้ยง อยู่ดีๆ วันหนึ่ง ต้นทุนพุ่ง ภาษีเพิ่ม กติกาเปลี่ยน คำสั่งมาแบบไม่เตือน โอ้ย ใครจะไปทน โรงงานไม่เคยมีความรัก มันมีแต่สัญชาตญาณเอาตัวรอด ที่ไหนแพง ที่ไหนเสี่ยง ที่ไหนเสียงดัง มันก็เริ่มมองหาทางหนี ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องโวย แค่ค่อยๆ ย้ายเครื่อง ย้ายคน ย้ายเงิน นี่แหละคือสิ่งที่กำแพงภาษีทำ มันไม่ฆ่าทันที แต่มันบีบ บีบจนหายใจไม่ออก และสุดท้ายคนก็ต้องเดินออกจากห้องนั้นเอง หลายคนยังเข้าใจผิด คิดว่ากำแพงภาษีคือการปกป้องงาน แต่ความจริงมันกลับตรงข้าม เพราะเมื่อโรงงานย้าย งานก็ย้ายตาม เงินเดือนหาย ร้านค้ารอบโรงงานซบ เมืองที่เคยสว่างกลายเป็นเงียบเหงา แล้วใครได้ล่ะ พื้นที่ที่นิ่ง พื้นที่ที่ไม่โวย พื้นที่ที่กติกาชัดไม่เปลี่ยนทุกเช้า พื้นที่ที่ไม่ใช้ภาษีเป็นไม้ขู่ แต่ใช้ความเชื่อถือเป็นแม่เหล็ก ตรงนี้เองที่เกมมันพลิก เพราะโลกเริ่มไม่มองหาแค่ค่าแรงถูก แต่มองหาที่อยู่ที่ไม่ทำให้ใจสั่น ตื่นเช้ามาแล้วไม่ต้องกลัวว่าวันนี้จะโดนอะไรเพิ่มอีก และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเรื่องศาล เรื่องภาษี ถึงทำให้ผู้นำบางคนออกอาการ โดยเฉพาะโปรโดนัลด์ ทรัมป์ เขาไม่ได้กลัวแค่แพ้ แต่กลัวว่าโลกจะจำว่าใครคือคนที่ทำให้กติกาสั่น เพราะถ้าศาลตัดสินว่าสิ่งที่ทำมามันไม่ถูก มันจะไม่จบแค่เงินคืน แต่มันจะเป็นตราประทับติดหน้าผากระบบนั้นไปอีกนานว่า ที่นี่กติกาเปลี่ยนได้ตามอารมณ์ นักลงทุนไม่ชอบแบบนั้น โรงงานไม่ชอบแบบนั้น เงินไม่ชอบความลนลาน พอได้กลิ่นความไม่แน่นอน มันก็หาทางไปอยู่ที่อื่นทันที โลกทุกวันนี้ไม่ได้วัดกันที่ใครตะโกนดัง แต่วัดกันที่ใครนิ่ง เพราะใครอธิบายได้ ใครรักษาคำพูดได้ ใครไม่เปลี่ยนกติกากลางคัน พื้นที่ที่ทำได้แบบนี้จะเริ่มกลายเป็นจุดพัก เป็นที่ตั้งโรงงานใหม่ เป็นทางผ่านของเงินโดยไม่ต้องไปอ้อนวอนใคร เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะเมื่อโรงงานย้าย ชีวิตคนย้าย โอกาสย้าย ความเจริญย้าย เหมือนน้ำที่ไหลไปหาที่ต่ำและนิ่งกว่า ใครฟังทัน ใครอ่านเกมออก จะเริ่มเข้าใจว่ากำแพงภาษีไม่ใช่กำแพงป้องกัน แต่มันคือป้ายบอกทาง บอกว่าที่ไหนควรอยู่ ที่ไหนควรไป และในวันที่โลกปั่นป่วนแบบนี้ พื้นที่ที่ยืนมั่น ไม่หวั่น ไม่โวย แต่ทำงานจริง จะไม่ถูกกลืน แต่จะค่อยๆ ถูกเลือกแบบเงียบๆ จนวันหนึ่งหันกลับมาดู ถึงรู้ตัวว่าเกมมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ โอ้โห ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วยังคิดว่าเรื่องภาษีเป็นแค่เงินเพิ่มเงินลด ผมขอร้องเลย ฟังต่ออีกนิดแล้วจะร้องเฮ้ย แบบไม่รู้ตัว เพราะตอนนี้เกมมันไม่ใช่แค่เรื่องโรงงาน ไม่ใช่แค่ของแพง แต่มันลามไปถึงสมองของโลกแล้ว ของชิ้นเล็ก ๆ ที่อยู่ในโทรศัพท์ ในรถ ในเครื่องจักร ของที่มองไม่เห็นแต่ขาดไม่ได้กำลังกลายเป็นของต้องห้าม ของควบคุม ของอ่อนไหว ใครแตะผิด ใครขายผิด ใครส่งผิด โดนทันที ไม่ต้องเถียง ผู้นำหลายคนเริ่มพูดชัด ของพวกนี้ไม่ใช่ของค้าเสรีอีกต่อไป มันคือของยุทธศาสตร์ ใครถือได้ ใครควบคุมได้ คนนั้นมีอำนาจต่อรองเหนืออนาคต และคนที่เล่นเกมนี้แรงมากก็คือโดนัลด์ ทรัมป์ เขาไม่ได้มองของพวกนี้เป็นแค่สินค้า แต่มองเป็นกุญแจ กุญแจที่เปิดหรือปิดประตูของทั้งโลกได้ ภาษีจึงไม่ใช่แค่ภาษี แต่มันคือเชือก เชือกที่ใช้ผูกเส้นทางเทคโนโลยี ใครอยู่ฝั่งไหนต้องยืนให้ชัด จะก้าวผิดฝั่งไม่ได้ โอ้ย ตรงนี้แหละที่หลายบริษัทเริ่มเหงื่อตก เพราะไม่ใช่แค่ขายของแล้วจบ แต่ต้องตอบให้ได้ว่าของนี้มาจากไหน ผ่านมือใคร ใช้ทำอะไรเกี่ยวกับใครบ้าง พลาดนิดเดียวโดนตัดออกจากตลาด โดนเบรกการเงิน โดนตรวจจนทำงานไม่ได้ มันไม่ใช่การค้าขายแล้ว มันคือการคัดคน คัดข้าง คัดอนาคต โลกกำลังเปลี่ยนจากยุคที่ใครเก่ง ผลิตถูกก็ขายได้ มาเป็นยุคที่ต้องผลิตถูกที่ ถูกคน ถูกกติกา ผิดแม้แต่นิดเดียวก็โดนตีตราแบบแก้ตัวยาก ผู้นำบางคนถึงออกอาการ ถึงโมโห ถึงโวย ถึงพูดแรง เพราะเขารู้ว่าถ้าศาลเข้ามาคุมเกมนี้จริง อำนาจในการใช้ภาษีเป็นไม้เรียวจะถูกจำกัดทันที และนั่นหมายความว่าการควบคุมเทคโนโลยีจะต้องใช้วิธีอื่น ไม่ใช่แค่เก็บเงินเพิ่ม แต่ต้องสร้างระบบใหม่ทั้งหมด ใครที่ยังคิดว่าเรื่องพวกนี้ไกลตัว ลองมองรอบบ้านดู โทรศัพท์ รถ เครื่องใช้ทุกอย่าง พึ่งของเล็กๆ ชิ้นนี้ทั้งนั้น ถ้าของขาด ชีวิตสะดุด ธุรกิจชะงัก เศรษฐกิจทั้งเส้นก็สะเทือน แต่ในความตึงเครียดแบบนี้มันก็เปิดพื้นที่ใหม่ พื้นที่ที่ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องท้าทายใคร แต่ยืนอยู่ตรงกลางอย่างมั่นคง พร้อมทำงานให้ได้มาตรฐาน พร้อมตรวจสอบ พร้อมอธิบายที่มา พื้นที่แบบนี้จะเริ่มถูกมองว่าปลอดภัย เงินจะมองหาโรงงาน จะมองหาเทคโนโลยี จะค่อยๆ ไหลมาเองแบบไม่ต้องตะโกน เกมสมองโลกกำลังเริ่มไม่ใช่ด้วยปืน แต่ด้วยกติกา ไม่ใช่ด้วยเสียง แต่ด้วยความนิ่ง ใครยังคิดว่าอำนาจคือการขู่อาจเหนื่อย แต่ใครเข้าใจว่าอำนาจคือความเชื่อถือจะยืนได้นานกว่า และในโลกที่ของเล็กๆ ชิ้นเดียวกำหนดอนาคตคนทั้งใบ คนที่ตั้งหลักได้ ไม่ตื่นตระหนก ไม่หลงเกม จะไม่ใช่แค่ผู้รอด แต่จะเป็นผู้ที่โลกเลือกให้เดินต่อไปข้างหน้าเอง โอ้โห มาถึงตรงนี้แล้วถ้ายังไม่รู้สึกแน่นหน้าอก ผมบอกเลย ฟังไม่ครบ เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ภาษี ไม่ใช่แค่โรงงาน ไม่ใช่แค่ของแพง แต่มันลากยาวไปถึงเงินในอนาคตของคนทั้งโลก แบบที่ใครพลาดก็คือจม ลองตั้งสติดีๆ ภาษีเพิ่มของแพงขึ้น ของแพงขึ้น คนก็ใช้เงินมากขึ้น พอเงินเริ่มตึง สิ่งที่ตามมาคืออะไร ใช่แล้ว ดอกเบี้ย โอ้ย แค่นี้ก็เริ่มหายใจไม่ทั่วท้องแล้วใช่ไหม เพราะดอกเบี้ยนี่แหละคือคันเร่งกับเบรกของเศรษฐกิจ เหยียบแรงไปรถก็พุ่ง เหยียบผิดรถก็คว่ำ เมื่อของแพงจากภาษีเงินเฟ้อก็เริ่มขยับ พอเงินเฟ้อขยับ คนคุมระบบการเงินก็เริ่มใจสั่น เริ่มคิดแล้วว่าจะปล่อยให้เงินไหลมั่วได้ไหม หรือจะต้องดึงเบรกด้วยดอกเบี้ยที่สูงขึ้น พอดอกเบี้ยสูงเงินกู้แพง ธุรกิจเริ่มชะงัก คนเริ่มไม่กล้าใช้ โอ้ย นี่มันลูกโซ่ชัดๆ ต่อกันแบบไม่มีใครหนีได้ และเงินมันฉลาดนะ เงินไม่เคยรักใคร มันรักแค่ความปลอดภัย ที่ไหนดอกเบี้ยสูงกว่า ที่ไหนมั่นคงกว่า มันก็ไหลไปตรงนั้น ไม่ต้องขออนุญาตใคร พอเงินไหลบางที่ก็แห้ง บางที่ก็ท่วม ค่าเงินผันผวน ราคานำเข้าเปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาสะเทือน แบบงงๆว่าเกิดอะไรขึ้น นี่แหละคือเหตุผลที่เรื่องภาษีถึงไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันไปกระตุกเส้นประสาทของระบบเงิน และพอเส้นนี้สะดุ้ง ทั้งร่างกายก็สะเทือนตาม ผู้นำบางคนถึงออกอาการแรง โดยเฉพาะเทรนโดนัลด์ ทรัมป์ เขารู้ดีว่าถ้าศาลมาจำกัดอำนาจการตั้งภาษี เกมควบคุมเงินเฟ้อ เกมกดดันดอกเบี้ยจะไม่ง่ายเหมือนเดิม เพราะที่ผ่านมาภาษีถูกใช้เป็นไม้ตบ ใช้ขู่ ใช้บีบ ใช้ดัน แต่ถ้าวันหนึ่งไม้ตบหาย ต้องหาวิธีอื่น ซึ่งยากกว่า ช้ากว่า และควบคุมยากกว่าเยอะ ตลาดไม่ชอบความลังเล เงินไม่ชอบคำพูดที่กลับไปกลับมา พอผู้นำเริ่มพูดว่าไม่แน่ โอ้ย นักลงทุนก็เริ่มขยับเท้า เตรียมหนี เตรียมย้าย เตรียมป้องกันตัวเอง แต่ในความปั่นป่วนแบบนี้มันก็มีคนที่นิ่งๆ พอจะไม่ตื่น นิ่งพอจะไม่วิ่งตามเสียงดัง นิ่งพอจะจัดการบ้านตัวเองให้เรียบร้อย พื้นที่แบบนี้จะไม่ถูกเงินทิ้ง แต่จะถูกใช้เป็นที่พัก เป็นที่ซ่อน เป็นที่ตั้งหลักในวันที่ลมแรง เรื่องนี้สอนอะไรเรา มันสอนว่าเงินไม่กลัวข่าวร้าย เงินกลัวความไม่ชัด ใครชัด ใครนิ่ง ใครรักษาคำพูด คนนั้นได้เปรียบ โลกกำลังเข้าสู่ช่วงดอกเบี้ยไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือเครื่องมือคุมเกม ใครอ่านออก ใครเตรียมตัวทัน จะไม่โดนดูดเลือด แต่จะรู้จังหวะว่าควรขยับ ควรหยุด หรือควรนิ่ง และในวันที่เงินทั้งโลกวิ่งวุ่น คนที่ตั้งหลักได้ไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่คือคนที่รู้ว่าควรยืนตรงไหน โดยไม่ถูกแรงเหวี่ยงของระบบฟาดกระเด็นออกจากเกม โอ้โห ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วยังคิดว่าโลกจะกลับไปเหมือนเดิม ผมขอพูดแรงๆเลยนะ คิดผิดถนัด เพราะตอนนี้โลกไม่ได้แตกเป็นฝั่งเดียว มันแตกเป็นหลายวง หลายกติกา หลายข้อตกลง เหมือนตลาดที่มีหลายประตู แต่ละประตูเข้าได้ไม่เหมือนกัน เข้าไม่ถูกบานปิดใส่หน้าเอาดื้อๆ เมื่อก่อนการค้าคือใครถูก ใครเร็ว ใครผลิตได้ก็ขาย แต่วันนี้ไม่ใช่แล้ว วันนี้ต้องถามก่อนว่าคุณอยู่กลุ่มไหน คุณค้ากับใคร คุณใช้กติกาชุดไหน โอ้ย ผิดนิดเดียวงานงอกทันที โลกกำลังแยกตัวแบบเงียบๆ ไม่ต้องประกาศสงคราม ไม่ต้องยิงปืน แค่ตั้งกติกาคนละชุด คนละมาตรฐาน คนละเงื่อนไข แค่นี้ก็แบ่งโลกออกจากกันได้แล้ว ของที่เคยขายได้ทุกที่ วันนี้ต้องเลือกทาง ถ้าไปทางนี้อีกทางอาจไม่รับ ถ้าคบกลุ่มนี้อีกกลุ่มอาจไม่ไว้ใจ มันไม่ใช่การค้าแล้ว มันคือการเลือกข้างแบบเนียนๆ และตรงนี้แหละที่ผู้นำหลายคนเริ่มเครียด โดยเฉพาะโดนัลด์ ทรัมป์ เขารู้ดีว่ากำแพงภาษีไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือเส้นแบ่งว่าใครอยู่ในวง ใครอยู่นอกวง พอศาลเริ่มเข้ามาตรวจ เริ่มตั้งคำถามว่าใช้อำนาจเกินไปหรือเปล่า โลกก็เริ่มเห็นรอยร้าว ว่าเส้นแบ่งนี้อาจไม่ได้แข็งแรงอย่างที่คิด ตลาดเริ่มถามถ้ากติกานี้เปลี่ยน ข้อตกลงนั้นยังอยู่ไหม ถ้าวันนี้รับ พรุ่งนี้จะโดนย้อนหรือเปล่า โอ้ย แค่นี้ก็ทำให้เงินลังเลแล้ว เงินไม่ชอบลังเล ธุรกิจไม่ชอบเสี่ยง โรงงานไม่ชอบเดา พอโลกมีหลายกติกา คนก็เริ่มเลือกไปอยู่ในวงที่คุยรู้เรื่อง กติกาชัด ไม่ต้องแปลความหมายทุกเช้า นี่แหละคือโลกหลายขั้ว ไม่มีใครเป็นศูนย์กลางคนเดียวอีกต่อไป แต่ละกลุ่มดูแลกันเอง ค้าขายกันเอง ช่วยกันเอง แต่ก็ระแวงกันเองด้วย คนที่คิดว่าจะยืนกลางวงเฉยๆ ไม่เลือก ไม่ชัด อาจโดนมองว่าไม่น่าไว้ใจ เพราะโลกยุคนี้ความคลุมเครือกลายเป็นความเสี่ยง แต่ก็อย่าเข้าใจผิด การยืนให้มั่นไม่ใช่การตะโกน ไม่ใช่การท้าทาย แต่คือการทำให้คนอื่นเห็นว่าคุณคาดเดาได้ คุณรักษาคำพูด คุณไม่เปลี่ยนเกมกลางทาง พื้นที่แบบนี้จะไม่โดดเด่นในข่าว แต่จะโดดเด่นในสายตาคนทำงานจริง เงินจะค่อยๆมา โรงงานจะค่อยๆเลือก ความร่วมมือจะค่อยๆเกิด โลกหลายขั้วไม่ใช่โลกที่วุ่นวายอย่างเดียว แต่มันคือโลกของคนที่อ่านเกมเป็น ใครเข้าใจว่ากติกาไม่ใช่คำพูดสวยๆ แต่คือของมีค่า คนนั้นจะไม่หลงทาง และในวันที่โลกแยกเป็นวง ไม่ใช่ทุกคนที่ต้องอยู่ในวงใหญ่ที่สุด แต่คนที่อยู่ในวงที่มั่นคงชัดเจนและไม่สั่น จะไม่ถูกเหวี่ยงออกจากเกม เกมนี้ไม่ต้องวิ่งเร็ว ไม่ต้องเสียงดัง แค่ยืนให้ถูกที่ ยืนให้คนอื่นวางใจพอแล้ว เพราะในโลกที่แตกเป็นหลายขั้ว คนที่นิ่งเป็นจะไม่ใช่คนที่ถูกเลือกครั้งเดียว แต่จะถูกเลือกซ้ำๆแล้วซ้ำอีก จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบใหม่แบบไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ โอ้โห มาถึงตรงนี้แล้วถ้ายังคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา ผมขอพูดตรงๆแบบไม่อ้อมเลยนะ คิดแบบนี้คืออันตราย เพราะแรงสั่นจากกำแพงภาษีมันเริ่มมาถึงบ้านเราแล้ว ไม่ใช่เสียงดังตูมเดียว แต่มาแบบเงียบๆซึมๆ แล้วกัดลึก ลองนึกภาพตามนะ โรงงานหนึ่งที่เคยส่งของไปอเมริกาได้สบาย อยู่ดีๆ โดนตรวจ โดนถาม โดนจับ ตาของชิ้นเดิม คนงานชุดเดิม แต่เอกสารต้องมากขึ้น ต้นทุนต้องเผื่อกำไร เริ่มบาง โอ้ย แค่นี้ก็เหงื่อแตกแล้ว อุตสาหกรรมบางอย่างโดนเต็มๆ ของที่มีชิ้นส่วนหลายที่มาเจอกัน โดนไล่เช็คเหมือนโดนสอบสวน ถามว่ามาจากไหน ผ่านมือใคร ตอบไม่ชัด โดนชะลอ โดนชะลอเมื่อไหร่ เงินก็ตันเมื่อนั้น บางธุรกิจถึงกับสบถในใจ ขายของแท้ทำงานจริง แต่ต้องมานั่งพิสูจน์ความบริสุทธิ์ทุกล็อตทุกเที่ยว โอ้ย มันเหนื่อยนะเว้ย แต่ในขณะเดียวกัน บางกลุ่มกลับเริ่มมีแววของที่ทำได้ครบวงจร ที่อธิบายที่มาได้ ที่กติกาชัด เริ่มถูกมองใหม่ จากแค่ผู้ผลิตกลายเป็นคู่ค้าที่ไว้ใจได้ นี่แหละคือโลกใหม่ ไม่ได้วัดกันแค่ถูกหรือแพง แต่วัดกันที่ใครทำให้เขานอนหลับได้สนิทกว่า ธุรกิจที่เคยเน้นปริมาณ วันนี้ต้องเน้นความแน่นเอกสารต้องชัด ขั้นตอนต้องตรง พูดอะไรไว้ต้องทำได้จริง พลาดครั้งเดียวโดนจดชื่อยาว หลายคนเริ่มบ่นบอกว่าโลกมันโหด กติกามันเยอะ ผมบอกเลย ใช่ แต่นี่แหละคือด่านคัดคน ใครผ่านได้จะยืนได้นาน และที่ตลกร้ายคือคนที่โวยวายมากที่สุด มักไม่ใช่คนที่ทำไม่ดี แต่คือคนที่เคยชินกับความง่าย พอโลกไม่ง่ายก็เริ่มอารมณ์เสีย ผู้นำบางคนถึงออกอาการแรงอย่างโดนัลด์ ทรัมป์เพราะรู้ดีว่าถ้ากติกานี้ถูกศาลจำกัด แรงกดดันจะย้อนกลับมาไม่ใช่แค่กับคู่ค้า แต่กับคนในระบบตัวเองด้วย แต่สำหรับฝั่งเรานี่ไม่ใช่เวลาบ่น มันคือเวลาปรับท่า ใครยังคิดว่าทำของได้ก็พอขายได้ก็จบ กำลังเดินย้อนยุค โลกวันนี้ถามละเอียดและจะถามหนักขึ้นอีก ใครเตรียมตัว ใครยอมเหนื่อย ก่อนจะไม่โดนคัดออกทีหลัง อย่าคิดว่าเรื่องนี้ไกล เพราะมันลงมาถึงร้าน ถึงโรงงาน ถึงโต๊ะกินข้าว ช้าหรือเร็วไม่มีใครหนีได้ แต่ก็อย่ากลัวจนไม่กล้าขยับ เพราะในทุกการคัดมันมีพื้นที่ว่างสำหรับคนที่พร้อม คนที่ทำจริง คนที่ไม่อ้อม ไม่หมกเม็ด โลกกำลังเปลี่ยนไม่ใช่เพื่อให้ใครสบาย แต่เพื่อแยกว่าใครเอาจริง ใครแค่ผ่านทาง และในวันที่กติกาโหดขึ้น คนที่ยืนอยู่ได้ไม่ใช่คนที่เสียงดัง แต่คือคนที่ทำงานหนัก พูดจริง และไม่หนีปัญหา ใครเข้าใจตรงนี้จะไม่มองกำแพงภาษีเป็นคำสาป แต่มองมันเป็นด่านทดสอบที่ถ้าผ่านได้ ทางข้างหน้าจะโล่งกว่าเดิมเยอะเลยจริง ๆ โอ้โห มาถึงตรงนี้แล้วถ้ายังคิดว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องของผู้นำของศาลของเศรษฐกิจโลก ผมขอพูดแบบไม่เกรงใจเลยนะ ยังมองไม่สุด เพราะปลายทางของเรื่องนี้มันไม่ได้จบที่กระทรวง มันมาจบที่กระเป๋าเรา โต๊ะทำงานเรา ชีวิตประจำวันเรานี่แหละ เมื่อโลกปั่นป่วนแบบนี้ สิ่งแรกที่คนส่วนใหญ่ทำคืออะไร ตกใจ ตื่น กลัว บางคนรีบซื้อ บางคนรีบหยุด บางคนรีบด่า ทุกอย่างโอ้ยมั่วไปหมด แต่ผมจะบอกให้ คนที่รอดไม่ใช่คนที่วิ่งเร็ว แต่คือคนที่ตั้งหลักได้ก่อน ของแพงขึ้นอย่าเพิ่งโวย ให้ถามก่อนว่าแพงเพราะอะไร ถ้าแพงเพราะต้นทุนโลก แปลว่ามันไม่ใช่เรื่องชั่วคราว การใช้เงินแบบเดิมๆกำลังกลายเป็นกับดัก หลายคนยังใช้ชีวิตเหมือนโลกไม่เปลี่ยน กู้เหมือนเดิม ใช้เหมือนเดิม เสี่ยงเหมือนเดิม และพอสะดุดก็มานั่งบ่นว่าโชคร้าย โอ้ย มันไม่ใช่โชคแล้ว มันคือไม่อ่านเกม ดอกเบี้ยสูงไม่ใช่แค่ข่าว มันคือสัญญาณว่าเงินจะไม่ใจดีเหมือนเดิม ใครแบกภาระหนักจะเริ่มเหนื่อยก่อนใคร ใครมีช่องว่างจะเริ่มหายใจโล่งกว่า ธุรกิจเล็กๆ ที่ยังไม่จัดระบบ ยังไม่รู้ต้นทุนจริง ยังขายแบบเผื่อฟลุก บอกตรงๆ เลย โลกแบบนี้ไม่เมตตา พลาดนิดเดียว เงินจมทันที แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องสิ้นหวัง เพราะในความผันผวนมันมีของถูกซ่อนอยู่ ไม่ใช่ของราคาถูก แต่คือโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น เพราะมัวแต่กลัว ใครเก็บเงินเป็น ใครรู้จักรอ ใครไม่โลภ จะเริ่มเห็นว่าบางอย่างที่เคยเอื้อมไม่ถึงกำลังลดแรงต้านลง คนที่วางแผนไม่ใช่คนที่เดา แต่คือคนที่เตรียมทางหนี เตรียมทางพัก เตรียมทางไปต่อ โดยไม่ต้องหวังพึ่งคำพูดใคร นี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้นำอย่างบรัก โดนัลด์ ทรัมป์ถึงออกอาการแรง เพราะเขารู้ว่าถ้าคนเริ่มไม่เชื่อ ถ้าคนเริ่มไม่มั่นใจ ระบบจะไม่ฟังคำสั่งอีกต่อไป แต่สำหรับคนธรรมดาเราไม่ได้ต้องคุมโลก เราแค่ต้องคุมชีวิตตัวเองให้รอด ในวันที่โลกเสียงดัง อย่าเอาทุกอย่างไปเสี่ยงกองเดียว อย่าฝากชีวิตไว้กับโชค อย่าหวังว่าพรุ่งนี้จะง่ายกว่าเมื่อวาน เพราะโลกชุดนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้คนประมาท อยู่รอดจังหวะนี้ คนที่มีสติจะไม่ถามว่าจะรวยยังไง แต่จะถามว่าจะไม่พังยังไง พอไม่พัง พออยู่ได้ พอมีแรง โอกาสจะเดินเข้ามาเองในวันที่คนอื่นล้มกันเป็นแถว เรื่องนี้ไม่ได้สอนให้กลัว แต่มันสอนให้ตื่น ตื่นจากความเคยชิน ตื่นจากความคิดว่าโลกจะดูแลเรา โลกไม่ดูแลใคร โลกแค่เปิดทาง ใครเตรียมรองเท้าดี คนนั้นเดินต่อได้ และในวันที่ข่าวยังแรง เสียงยังดัง เกมยังไม่จบ คนที่นิ่งที่สุดไม่ใช่คนที่ไม่รู้ แต่คือคนที่รู้ว่าควรเก็บแรงไว้เพื่อก้าวยาวๆ ในจังหวะที่ใช่จริงๆ โอ้โห มาถึงตรงนี้แล้ว ถ้ายังคิดว่าเรื่องทั้งหมดเป็นแค่ข่าวผ่านหู ผมขอพูดแรงๆ แบบจริงใจเลยนะ ฟังไม่สุด เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่คดี ไม่ใช่แค่ภาษี แต่มันคือสัญญาณสุดท้ายก่อนโลกเปลี่ยนหน้าแบบไม่มีป้ายเตือนล่วงหน้า ภาพมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ ถ้าศาลฟันธงว่าสิ่งที่เคยทำมาไม่ถูก เงินต้องคืน ระบบต้องปรับความเชื่อมั่น ต้องซ่อม